สร้างสัมพันธไมตรีความรัก
อ่ะสวัสดีครับครับสวัสดีครับเด้อวันนี้มาทาง
ความสามัคคี เป็นโอกาสที่คนในชุมชน
ที่จุดบั้งไฟครับเนาะอู
ได้ร่วมแรงร่วมใจ
อำพวง อำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนครที่รับชมรับฟังในจังหวัดใดคอมเมนต์กันพี่น้องเนาะ
ประกอบกิจกรรมสร้างความสามัคคี ให้เกิดขึ้นในชุมชนต่อไป
มามาครับรับชมจังหวัดใด บอกกันพี่น้องคุณนะ
ในงาน
จุดบั้งไฟกำลังรอยัดมือบั้งไฟคุณครับพี่น้องเอ้ย
จะให้มีกิจกรรม จัดขบวนแห่บั้งไฟ
นี่ละ
การจุดบั้งไฟบูชาพญาแถน
มามา นี่ละเป็นมือสุดท้ายมือยังจะว่ากันพี่น้อง
เพื่อขอให้ฟ้าหลังฝน
นี่ละ
การจัดงานในครั้งนี้
รับชมจังหวัดใดคอมเมนต์กันพี่น้องเอ้ย
ได้รับความร่วมแรงจาก
จะ
ส่วนราชการ
ไปใส่กันระวังเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ
ความ ประชาชนชาว
พี่น้อง
อำเภอส่องดาว
กำลังเก็บเตรียมพร้อมไปถ่า
และ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร
นี่แหละ ไฟไฟฟ้าคุณนะครับบังไฟครับพี่น้อง
ให้
หลายหลังอยู่พี่น้องเอ้ยคุณอ่ะ
เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่คณะกรรมการจัดงาน
ถ้ารับส้มรับฟังกันพี่น้องเอ้ย เอาละ หลาย
และผมให้ขอเรียนเชิญพระประธานในพิธี
บังไฟ อืม
ได้กล่าวเปิดงานประจำปี
ไปก็รอคิวคนพี่น้องเอ้ยคุณอ่ะ
ประเพณีจุดบั้งไฟนมัสการสังเวชปูชนียสถานสิบสี่คน
เอาละ กับที่มาให้รับชม
กราบพระมงคลมุจลิน ไหว้พุทธทาน
นี่ถ่ายคลิปให้มือมือละคลิปไปเรื่อยๆครับเนาะรับ
อัฐบริขารพระอุดมสังวร วิสุทธิเถระ
คอยติดตามไปเรื่อยๆ
หลวงปู่วัน ประจำปี
ครับเนาะ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
พี่น้องรับทราบผมแล้วกับ
ขอ
ขาขาคนไล่ไล่ก็เยี่ยมให้ผมใจหลายๆ ครับ ติดตามให้ผมหลายๆในเฟซบุ๊ก TikTok ครับเนาะนี่ละบังไฟบังไฟกันใต้ท้องครับ นี่กำลังเก็บครับ นี่ครับเนาะ ไปไปรับต้มพี่น้องเลยของบ้านห่อกันติดก่อน
มาจวดแล้ว
นี่ นี่ เตรียมพร้อมบุกไฟครับ เฮ้ยมาเบิ่งเว้ยว่าโบได้เบิ่ง <laughs> อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ ส่งเขียวส่งให้พร้อม แต่ส่งแดงนี่เบ้าไม่พร้อมครับเนาะนี่ครับเนาะ ก็ระวังเอาพี่น้องเอ้ยนี่ละ มาคลิปยาวคลิปต่ำกว่าได้ว่ากันตรงนี้ กำลังเปิด กำลังเปิดหน้าที่ พิจารณาครับเนาะ ครับเนาะ แม่ค้าแม่ขายกันไปเบิ่งกันน้อยไปก่อน ครับเนาะ หากอะไรรับส้มเนาะ
แต่สุดบอก
ครับ
ตกใจตกใจ
คนกันหลายพี่น้องไม่เห็นบ่ไม่ค้าไม่ขาย โอ้ไม่ค้าขายดีบ่ ขายดีบ่ ใส่ขาย คนคนหลาย พี่น้องเอ้ย เอาละ อยู่บ้านเฮาหลายๆ
ปวดมันแลนยงได้ผมเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวครับหาก่อน บั้งไฟน้อยก็ขายได้ครับพี่น้องคนน่ะเป็นแถวครับพี่น้องเว้ย นี่แม่ค้าไปขาย ครับ คนยังไม่ได้จุดงานพี่น้องเอ้ยรอสักครู่ก่อนก็เปิดงาน ส่วนตัวครับเนาะ แม่ค้าไม่ขายกันเงา นี่ครับเนาะ เอฟซีกับพ่ออย่ามารับชมรับฟัง นี่ครับเนาะ ส่วนลงทานก็มี ก็ไปลงทานเสียเงินกับบั้งไฟนี่บางไรสิบบาท ห้าบาทเจ็ดบาทโอ้โหหลายอย่าง แต่ละคนซื้อขายยังไงล่ะซื้อคิดขาย หน้าที่ตำรวจก็มี รถติดขีบก็มี คนครับเนาะขายคนครับด้วย ขายครับครับน้อง ลงทานมากินได้ครับพี่ นี่ บั้งไฟ เดี๋ยวขา ถอยหดที่ข้ามเบิดสภาพแล้ว มือสุดท้าย นี่น้องเลย ยิงกระเป๋า ยิงกระเป๋านี่แม่นครับให้จังเลย โอ้
เส้นสุดท้ายค่ะเส้นโอ้เส้นเส้นกลางเส้นกลางเอออยู่หันละอยู่นั่นละ
อืม สองดอกยี่สิบบาท หนึ่งเนาะ กำลังเริ่มจุดไฟ ปวดยิ่งโอ้สมัยตะก้อนหอดเนาะ ที่หอดเนาะเยอะ ข้ามหมอไฟครับพี่น้องเอ้ย มือป้าเพื่อนหัวโทษเราพี่น้องเอ้ย เนี่ยขากำลัง กำลังจุดไฟพี่น้องเอ้ยนี่ละ นี่กะกำลังสี ย่างเปิดไฟครับเนาะ นี่ละ มีห้ามข้าวจำหน่าย ห้ามกินเบียร์นี่ครับเนาะนี่เขาเขียนป้ายห้ามนะครับ ห้ามไม่พี่น้องเอ้ย ระวังรถรถกับเด้อหลังหนาเด้อออกเด้อ เอา รถหนาเด้อวางเรือรถหนาเด้อขายลำโพงก็ออกเด้อ
พร้อมหรือยังครับช่างพลพร้อมแล้วครับ อ่าบั้งไฟแสนบั้งแรกนะครับพร้อมหนึ่งพร้อมสองพร้อมสาม
ไป
ไป ขอเสียงเพลงนะ เออ นี่บั้งไฟมุ่งสู่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดครับบั้งไฟขึ้นดีมากครับ
เป็นไงครับเฮ้ย แล้วไม่ใครตกครับ ผมมองน้ำกันเด้อ หลายครับเดียวครับผมนะครับน้องเอ้ยผมละ ผมก็เดียวเราลงไป
ครับในวันนี้ก็ต้องขอบคุณ
รถทางหนาเด้อลงทางหนาเด้อ ออกเด้อลงหนา
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนคร
รถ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 เด้อรถรถรถ
ประธานที่แล้วก็เป็นตัวแทนของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครนะครับ
รถหนาเด้อรถหนาเด้อ
ท่านนิพนธ์อาวุโสนะครับท่านก็
รถหนาเด้อรถหนาเด้อ
ในการเปิดงานในครั้งนี้นะครับ
รถหนาครับรถหนาระวังเด้อ
ในนามของ ผู้จัด งานกิจกรรมในครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้ให้เกียรติในการเปิดงานในครั้งนี้แล้วก็ขอขอบคุณนะครับท่านนายอำเภอสองดาวแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ได้ร่วม
ออกเด้อรถหนาเด้อออกรถหนาเด้อ ออกรถหนาเด้อ
พิธีเปิดงานในวันนี้นะครับ
พี่น้องเลย ช่วยเห็นกินเลย
เออตอนนี้ยังมองไม่เห็นบั้งไฟนะครับก็ดูๆช่วยกันด้วยเพราะว่าสนามจุดบั้งไฟเราต้นไม้มันเยอะเดี๋ยวบั้งไฟมันกลับมาตกอยู่ใกล้ๆนะครับกรรมการเราดูช่วยกันครับกรรมการ
ยังไม่มีเงินสดเลย ยังไม่มีเงินสดเลยแกเอาเงินวนไหม ออกเด้อครับเด้อออกเด้อรถหนาเด้อ รถหนามาแล้ว ออกรถ
ครับขอประชาสัมพันธ์นะครับบั้งไฟเล็กนะครับของนวนครขอจุดรวดเลยทีเดียวสามบั้งแต่ละเปิดไปแล้วสองบั้งนะครับดังนั้นนะครับสำหรับผู้รู้นะครับที่อยู่ในฐานจุดนะครับให้ออกห่างเวทีบั้งบั้งไฟด้วยนะครับบั้งไฟเล็กนี่ทำเองมาตรฐานน่าจะมีน้อยมีอยู่แต่น้อยนะครับเราออกห่างนะครับบั้งไฟเล็กนี่แจกไปแล้วสองบั้งนะครับ จุดทีเดียวเลยสามบั้ง
ออกเด้อออกเด้อ
มองแล้วเขียวด้วยครับพี่ชนะ ดูกันด้วยนะครับที่ฐานจุดนะครับ เป็นบั้งไฟแฟนซีนะครับ
อ่ะ
ขอร่วมจุด เพื่อเป็นความสนุกสนานร่วมด้วยนะครับ
ครับน้อง
ข้าวข้าววัด อ่าเพราะฉะนี้ต่อไปจะเป็นบั้งไฟ สิบสองกิโลนะครับบั้งไฟเดิน จากหอจทเก้าเก้าเก้าซอรุ่งเรืองนะครับ ของ ท่าน เก้าเก้าสองเรือของเจแอนนะครับ
ครับถูกต้องครับปีสองบ้างครับปีนี้นะครับ
ถ้าพร้อมแล้ว ถ้าพร้อมแล้วก็ขึ้นเวทีเลย
ปีนี้มาสองบ้างครับเดี๋ยวเอาบ้างแรกขึ้นก่อน แจ้งหาเจ้าของบ้างไฟลงมาด้วยนะครับ
บั้งไฟบั้งเล็กนะครับอันนี้เป็นของทางนครจะทำเองพร้อมหนึ่ง พร้อมสองพร้อม
พร้อมแล้วนะครับเนาะ
สามมีไข่ได้ แจกสองบั้งเลยนะ
กำลังจูดแล้วครับเนาะผมยังมาไปอยู่
โดยโดยบังไฟเด้ หางมันยาวที่ไหนเลยเนี่ยแต่มันโดนก็บังไฟแสงคนตัวนี้
เสื้อข่อยว่า
บังไฟแสงคือบังไฟ
เฮ้ยแจกครับยังเลย
ดูครับ
อันตรายมากๆเลย
แจกอีกแล้วคำแสนลองโบกเลย
นี่ครับ ตกใจยังเลยเว้ย
ไปโบกเต้าจูที่เป็นบ้าเลย อันนี้เป็นบั้งไฟที่อันตรายครับ
ถูกต้องครับตอนนี้ก็เรานะครับ นะครับเอ่อผมทราบว่ากำหนดการงานจุดบั้งไฟล้านเรา เป็นยังไงบ้างครับขนาดนี้ครับ
อ่ากำหนดจุดบั้งไฟล้านนะครับถ้าบั้งไฟเล็กขึ้นหมดเราก็ทำเนื้อทำตัวจุดเลยนะครับ
การโฮโบเก็ตเหรอครับ
ไม่เอาครับมันค่ำครับ เอาละครับเก้าเก้าเก้าสองลูกเรืองตอนนี้ พร้อมหรือยังครับ
เดี๋ยวนะอ้าวรถน้ำคุณฟังเวทีกลางพอดีนะครับ
พร้อมหนึ่งพร้อมสองพร้อมสาม
ลายเลย
ที่เราที่
ฟ้ามืด
ไฟคือที่ไหน จับไปใช้รถ ไม่ได้เบิ่งยังไงพี่น้องเป็นบั้งไฟเลย
อาเชิญเลยครับบั้งไฟเล็กจัดหัวจัดคิ้วเลย
ไปแล้วสามบังเพียงเอ้ย อีกหลายบังคน ลองไปลองติดตามใน
ตอนนี้บั้งไฟยังหาไม่เจอนะ
เอา
ไม่รู้ไปไหน
เอาไฟหาย
ความ
ไฟหายทุกบ้างเลยครับ
หายทุกบ้างเลยครับที่หายไปไหน
พยานแผนเราทุกคนนะครับตอนนี้เป็นไปที่
ก็คอยไปมากๆครับเนาะ ก็ว่าสนุกสนานก็ว่าไป
นะครับไฟ
หมอไฟลาด ยังไม่ถูก ไฟลาด ไฟลาดอยู่ใต้หมดโอ้ ไฟลาด ลงตรงไปอยู่หุ่นไฟน้องเอ้ยเห็นบ่ มันจะไม่มีเขาอะไรมาเฝ้าเนาะ นี่มาแล้วเนาะ กำลังขึ้นไฟมาแล้วคุณน้อง ใกล้หลายอันตรายสุด ไป คอยไป
ทีมงานบอกพร้อมแล้วช่างพันหนึ่งช่างพันสองช่างพันสาม
โอ้เพลงม่วนครับ คนครบพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้บั้งไฟมุ่งหน้าไปที่สังเกตที่สี่นะครับ บั้งไฟ
มาเนาะ
หกกิโลมุ่งหน้าไป
ครับไฟไหม้ครับไปเงิน ไฟบ้านเฮามันบ้าน บ้านไหนวะ
เออบั้งไฟของค่ายบ้านหนองหลวงนะครับมาพร้อม พร้อมสักบ้างนะครับค่ายหนองหลวง
อืม แจกแจกสองบังแล้ว บังน้อยๆนี่กำลังยัดอยู่น้องเอ้ย
ของค่ายหนองหลวงพร้อมสักบ้างนะครับ จะลองดูบั้งไฟแถวบ้านเรา
ท่านควร ท่านควร ท่านนายกอ้วนกับเทศบาลตำบลวัฒนานะครับท่านบอกว่าให้ นำของเทศบาลตำบลวัฒนานะครับจากทางท่านนายกอ้วนบอกสั่งให้ทำเนื้อทำตัวขึ้นเวทีเลยนะครับ
ครับผมบั้งไฟอยู่ไหนครับตอนนี้ไม่มีที่มาแลกบั้งไฟนะครับ
บั้งไฟบ้านเฮา วัดแต่ต้องมีน้อง
ขอประชาสัมพันธ์นะครับท่านนายกอ้วนนะครับ
กำลังเตรียมพร้อม
ประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลวัฒนานะครับให้นำบั้งไฟท่านทำเนื้อทำตัวปะแป้งขึ้นเวทีสาม โลกสาม เอาสองเจ้าลงตรงเลยเอาลงตรงเอาลงตรงมาไฟถึงนี้ก็มูครับครับ บั้งไฟขึ้นตรงมานะครับบั้งไฟสอทอโชคนะครับสอทอเพียงของเรา เอาลงตรงเอาลงตรง เอาเจ้าหน้าที่เราเอาลงตรงไปเลยบั้งไฟขึ้นดีที่สุดครับวันนี้นะครับบั้งไฟ
ไม่ทราบว่ามาจากค่ายไหนครับ
มาจากดาวอังคาร บั้งไฟมาจากดาวอังคารนะครับบั้งนี้ให้ระวัง แตกมาแล้วสีบ้าง พร้อมหนึ่ง พร้อมสองพร้อมสาม
เฮ้ยไปฮอดไหมล่ะบั้งไฟนี่ครับ ก็บั้งไฟต่อไปจอเป็นบั้งไฟ ยี่สิบห้ากิโลนะครับนะครับบั้งไฟขนาดใหญ่
กำลังเตรียมพร้อมครับเนาะ
ของชุมชนส่องดาวนะครับมาร่วมนะครับ
พร้อมถึงไฟกันเลย บาท
ไปยี่สิบหกกิโลนะครับของดาวเอาทัดยาปีหนึ่งยาปีสองยาปีสาม เอาทัดยาปีลงตรงไปได้ เอาทัดยาปีสองท่าลงตรงไปได้แล้วนะ โอ้ยหัวหน้าเบี้ยถึงหนักพักเลยว่ะตรงขนาดเอาลงตรงที่เก่า แล้วบันหัวท่า เปียกคนนั้นตั้งจัก มาครับบั้งไฟบั้งนี้เป็นของชุมชนของตำบลสองดาว นำทีมโดยท่านผู้ใหญ่ตู้นะครับนี่บั้งไฟยี่สิบหกกิโลว่างั้นยี่สิบหกกิโลนะครับ ของผู้ใหญ่ตู้สองดาว ขอเสียงนะครับ
ลงตรงพี่น้องเอ้ยอย่างเงี้ย
ครับถ้า ใครจะประชาสัมพันธ์อะไร
บั้งไฟบ่ขึ้นก็ลงตม
ก็ไม่อยู่ข้างล่างก็ประชาสัมพันธ์ได้นะครับเจ้าของบั้งไฟ ประชาสัมพันธ์เพื่อจุดเป็นพุทธบูชาในการ กิจการร้านค้าของเราที่เอาบั้งไฟมาร่วมจุดในวันนี้นะครับ
กำลังยัดไฟ
ไม่ข้างล่างอยู่กับผมก็ได้นะครับอยู่หน้าห้างบั้งไฟเลย
บั้งไฟยี่สิบหกกิโลบั้งนี้นะครับเป็นของค่ายจากหนองหลวงใกล้ๆ เราเองสว่างแดนดินนะครับ
ว่าบ้านสะท้องไว้น้องเนาะไปเลย
นี่ของท่านผู้ใหญ่ตู้นี่ยี่สิบหกกิโลวากันนะครับ กำลังทำเนื้อทำตัวอยู่นะครับ ท่านผู้ใหญ่ตู้อยู่ไหนท่านผู้ใหญ่อัศวิน นี่
ผมก็ยังหาไม่เจอเลย
นี่ชุดน้ำเครื่องนี่สั่งควร เอฟ ซี เพียบนะครับนี่จากชุมชนสองดาว
แต่ไม่ทราบว่าบั้งไฟวันนี้มีกี่บั้งแล้วครับหัวหน้าหมีที่ลงทะเบียนไว้นะครับเพราะว่าผมจำไม่ได้เลย
บริการ บริการทั้งนาว บริการหมกเขียวหมกแดง
ประมาณยี่สิบสี่บ้างครับท่านผอสมควรยี่สิบสี่บ้าง
ครับผมครับ
ที่เวลายี่สิบบ้างนะครับถ่ายคลิปไปเรื่อยๆมันเกิด ย้อนเวลาโดนครับน้อง กับน้องพี่น้องเอ้ย แตกซี่บังคนเรา เป็นตาญาติแห้งเลยเนาะ
มา
ดูไปนะฮะได้หลายบัง
มาชมนะครับบั้งไฟยี่สิบหกกิโลนี้จากค่ายหนองหลวงนะครับสว่างแดนดินใกล้เรานี่เองนะครับนำทีมโดยท่านท่านผู้ใหญ่อัศวินของชุมชนสองดาวเรานะครับ
ไป เนาะ
โอ้ยสทโชคเราคือมากน้ำเถอะสุดยอดนะครับสทโชคเนี่ย
ผมเป็นลูกตัวเปอร์เซ็นต์ให้คนอาบพอกมาได้ ไม่เพิ่มเนี่ยจะผู้พอ
บังไฟมันขึ้นดีได้หกกิโลนะครับสทโชคเขตสอง เทศบาลตำบลกุสุมาปีเขตสองครับ มาดูครับบั้งไฟบั้งนี้นะครับเป็นค่ายจากหนองหลวง เป็นของท่านผู้ใหญ่อัศวิน ท่านท่านผู้ใหญ่ตู้ ถ้าพร้อมแล้วมาธงเขียวมาเลยนะครับ
ของผู้ใหญ่ตู้ของชุมชนสองดาวนี่มีบั้งไฟมาร่วมทุกปีนะหัวหน้าหมีนะไม่เคยขาดนะครับไม่เคยขาดนะครับผม
สุดยอดครับ สุดยอดครับ ไหนผู้ใหญ่ตู้อยู่สายยกมือหน่อย ขอหาผู้ใหญ่ตู้สาม โอ้
ลองไปแป๊บ
แตกนะฮะครับเลยแตกเลย
เอาผู้ใหญ่ตู้เลย
เอาตอนนี้เรามาระวังก่อนนะครับอ่าตอนนี้ลงหมดแล้ว
แตกพี่น้องเลย
เอาไปเอาผู้ใหญ่ตู้ลงก่อนเลย
ผู้ใหญ่ตู้ ผู้ใหญ่ตู้
ควันเลย
โอ้ย
ไม่ใช่รถอันนี้ชุมชนสองดาวเราเอาลงทั้งหมู่บ้านไปเลยนะครับ
ควันเลยพี่น้องเลย
เอาลงครับชุมชนสองดาวเสือไอ้แดงเอาลงต้นเลย
ชุมชน
ควันยินเลยแตกเลย
เอาใช่
ว่าแตกแห้งเนาะ
บ้านหนองหลวงครับบ้านหนองหลวง
ว่าแห้งเพราะมันตุบซื่อๆเนาะ
บ้านหนองหลวงว่าไงว่าไงครับบ้านหนองหลวง
ง่ายครบเลย
มีแก้ตัวแน่นอนนะครับมีแก้ตัวแน่นอน
รถรถยีบ
เจ้าของค่ายอยู่ไหนเจ้าของค่าย
เอาเจ้าของค่ายน้องหลวงลงแน่ลงตุ่มน้ำแน่น่ะ
หัวหลักควนไปแล้ว
เอา เอา ตอนนี้เห็นภาพด้วยรู้สึกว่าบรรยากาศดีมาก
หมอกหมอกหมอก
ฝนสิตกแล้วบาดนี้พี่น้องบาดนี้พอเห็นหุ้งเลยละบาดนี้
อ้าวตอนนี้ไม่รู้ว่าใครเป็นใครตอนนี้
โอ้หลายคนมา
ควันขโมงไปหมดเลยขนาดนี้มองไม่เห็น
ไฟหลาย เบิดตำบลเบิดตากาฬสินธุ์หมดละมาทั้ง
เอาทำเนื้อทำตัวเลยนะครับต้องไป อ่าสิบสองกิโลใช่ไหมครับช่างฮวน
ถูกต้องครับของ
ทั้งอุดรธานีก็มีพี่น้องเอ้ย
นายกนะครับอบตวัฒนานะครับนายกสราวุธ
ของท่านนายกสราวุธนะครับท่านนายกอ้วนนะครับเทศบาลตำบลพัฒนาถ้าพร้อมแล้วก็ทำเนื้อทำตัวเลยนะครับเป็นบั้งไฟ
เรือนอาจ บั้งไฟหมื่นครับบั้งไฟหมื่นสิบสองกิโล
บั้งไฟสิบสองกิโลครับ
เชิญท่านนายกลงมาข้างล่างได้เลยครับ ว่าจุดมาหลายปีของค่ายน้ำหลวงก็เพิ่งแตกปีแล้วครับหลายปีแล้วที่บั้งไฟไม่แตกนะครับ
ระวังเด้อเด็กหน่อยเด้อระวังเด้อ กดติดตามด้วย
เอาขออนุญาตครับ
ต่อไปของกำนันสนาเด้อ
ครับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลสองดาวครับต่อไปเอาพระลงตกไม่ต้องพี่น้องเด้อครับเป็นที่กัน ครับค่ายเดียวกันเด้อ ครับต่อไปก็เป็นของอาสมาชิกนะครับหรือว่าเทศบาลช่องดาวดองแดงนะครับเพิ่นจัดการเองรับทุนเองนะครับทุนเองนะพี่น้องเด้อนะครับเพราะว่าที่เป็นท่านกำนันสนาพระเฮินนะครับหรือว่าที่เป็นประธานนะครับสภาท่านวีระพลเจนาครับ ค่ายเดียวกันพี่น้องค่ายเดียวกันนะครับผู้ใหญ่อัศวินมาจากไหนเนาะผู้ใหญ่อัศวินเนาะ เออค่ายหนองหลวงเขาแต่ก่อนผมไปเอามาเนี่ยว่าว่าเสียหน้าเลยเพียงพี่น้อง ครับรอบนี้ก็เสียหน้าเราก็เห็นควันครับ อ่าให้คนพี่น้องเขาเห็นว่าโอ้ยหมอกควันหมอกควัน <laughs> นะครับหมอกควันนะพี่น้องเด้อ
กำลังใส่บังไฟพี่น้องเอ้ย
ท่านเป็นกำนันทองคำนะครับเดี๋ยวนี้เพิ่นเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลสองดาวหนองแดงนะครับ
ไฟ เดี๋ยวต่อไปคลิปต่อไปก็ ฝากกดติดตามในหลายๆ ไปเรื่อยๆค่อยไปค่อยไป
บั้งไฟบั้งนี้เป็นสิบสองกิโลของค่ายไหนครับท่านควรลืม
โอ้ มาจากเอพนมไพรร้อยเอ็ดของเรา
เอาพนมไพรร้อยเอ็ดนะครับ
เบิกฟ้านครแกนะครับมีบั้งไฟทุกขนาดนะครับจำหน่ายแต่ว่าบั้งไฟแต่ไล่พันนี่พูดเนี่ย
ร้อยเอ็ด
ลืมถามคน บั้งไฟถึงบั้งไฟยี่สิบ ยี่สิบล้านนะครับมีครับ
บั้งไฟบั้งนี้เป็นบั้งไฟของท่านนายกอ้วนนะครับนายกเทศมนตรีตำบลวัฒนาสิบสองกิโล แมนบาจังหวน
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
มาแล้วค ทำเนื้อทำตัวอยู่นะครับของเทศบาลตำบลพัฒนาครับของท่านนายกเองครับท่านนายกป้ายใหม่นะครับท่านนายกอ้วนนะครับ สองกิโลนะครับจาก
ตอนนี้ยังไม่เห็นท่านนายกแล้วครับ
ท่านนายกกำลัง รับประทานอาหารกับทางท่านนายอำเภออยู่ครับ
ได้ครับได้ครับ
มาแล้วครับท่านนายก ท่านจะขอปล่อยเอง
เอ้กำลังสิพร้อมพี่น้องเอ้ยมามา มาการรุ่นกัน
ตั้งควร ตั้งควรท่านนายกจะไปจุดเองมาครับท่านนายกจะไปจุดเอง
ครับถูกต้องครับกำลังรอรออยู่ข้างล่างครับ
ครับเชิญท่านนายกครับ ด้านล่างครับ
เจ้าหน้าที่เราพร้อมแนะนำวิธีจุดให้ครับ
เดี๋ยวรอทางท่านนายกอ้วนนะครับท่านจะจุดเองบ้างนี้ จุดถวาย เป็นพุทธบูชานะครับของพระอาจารย์นันอุตโม ท่านจุดถวายเป็นพุทธบูชาสังเวชนียสถานศรีตำบลนะครับท่านนายกอ้วนขอจุดเองมานั้น ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ ท่านนายกอ้วนก็พร้อมที่สนามแล้ว นายกหนึ่งนายกสองนายกสาม เอานายกอ้วนลงต่อไปนะ เอาท่านนายกลงต่อไปนะ
ไปว่าเนี่ยพี่น้องเอ้ย
นายก
บั้งไฟเป็นยังไง
ไปทางอื่นแล้ว
มันจะดีโหด
พูดก็ใกล้บน
ท่านนายกร่วมสนุกด้วยกันนะครับท่านนายกครับ
อ่าถ้ามีกระต้องฝากไปนะพี่น้องไปเรื่อยๆอ่ะเจอกันใหม่
เอาท่านนายกอ้วนลงต่อไปนะบังไฟลงถึงที่ดี
คลิปใหม่ครับน้อง
มันจังว่าบุญบั้งไฟเด้
อ่ะคนไม่คมหลาย พี่น้องรับชมในกับวันใดคอมเมนต์ อ่ะ สวัสดีครับเจอกันใหม่ครับน้อง สนุกสนานไป
ต่อไปครับเจ้าพลคิวต่อไปครับจัดได้เลยฮะ เป็นบั้งไฟ